สวัสดีครับผมกราบสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะมาเจอกับเซลล์กองทัพที่ isuzu สยามซิตี้สาขาสำโรงนะครับผมวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะฮะหลังจากที่ห่างหายไปพอสมควรเลยแล้วกันนะวันนี้ผมมีเจ้า mu-x Active นะครับผมเหมือนเดิมนะแต่วันนี้ผมจับมาเปลี่ยนในส่วนของตัวล้อขนาดขอบ 20 ของเจ้า Phantom Collection รุ่นใหม่ล่าสุด ที่ต้องบอกว่าล้อตัวนี้หายากมากๆเลยนะฮะและผมจัดมาอยู่ในส่วนของเจ้า mu-x Active ราคาต้องบอกว่าไม่แรงเลยนะฮะรุ่นนี้ออกรถเพียงเบ็ดเสร็จทุกอย่างนะ 77,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะ ได้อะไรบ้างนะครับล้อแม็กนะครับไฟตัดหมอกนะฮะรวมถึงกระจกมองข้างแบบไฟฟ้าพร้อมระบบพับอัตโนมัตินั่นเองนะฮะแล้วก็ในส่วนของเจ้าเบาะหนังต่างๆเนี่ยผมจัดมาให้ครบเรียบร้อยเลยอยากรู้แล้วใช่ไหมฮะหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับผมในราคาเงินดาวน์เพียง 77,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะฮะเดี๋ยวตามมาเลยนะครับผม นี่ เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนด้านหน้าก่อนแล้วกันนะฮะตัวนี้นะครับจะเปลี่ยนในส่วนเจ้าไฟตัดหมอกเป็นแบบ LED มาให้คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะฮะในโปรโมชั่นนะครับต้องบอกว่าหล่อเหมือนรุ่นท็อปเลยแล้วก็ให้ความสว่างเนี่ยที่มากเลยทีเดียวนะฮะสำหรับไฟตัดหมอกแบบ LED นะครับด้านหน้าทั้งหมดนี้ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับยังเป็นเซตเดิมๆอยู่แต่ว่าไฮไลท์พิเศษวันนี้ก็คือในส่วนของเจ้าล้อแม็กนะฮะตัว Phantom Collection ขนาดขอบ 20 นิ้วซึ่งจับมาใส่ในเจ้า mu-x Active นั่นเองนะครับขนาดขอบ 20 นิ้วนะครับพร้อมกับยาง Bridgestone ตัวนี้ มาแบบลงตัวหล่อและมันหายากจริงๆนะแต่มันไม่เกินความสามารถของเราที่จะหาให้กับลูกค้าได้ขับหล่อๆแบบนี้นะฮะเพราะนั้นเนี่ยสนใจเนี่ยผมมีให้นะผมหาให้ได้แน่นอนนะ และในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นเจ้ากระจกมองข้างแบบพับไฟฟ้านะฮะตัวนี้เป็นกระจกของตัวท็อปเนี่ยเรายกมาใส่ ให้ในรุ่นของเจ้า mu-x Active เลยนะพร้อมกระจก สีเดียวกับตัวรถนะฮะไฟเลี้ยวด้านข้างมีให้เหมือนกันนะครับแต่ว่าในส่วนของไฟเลี้ยวเดิมเนี่ยผมจะไม่ได้เอาออกให้นะครับเรายังรักษาในส่วนของตัวรถเนี่ยให้มันเหมือนเดิมมากที่สุดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของข้างๆนะฮะในโปรโมชั่นนี้นะไม่ใช่ว่าแค่ของแถมอย่างอื่นพื้นฐานเรามีให้อยู่แล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นคิ้วกันศาสตร์ฟิล์มกรองแสงเรามีให้นะฮะเลือกเกรดได้เลยนะว่าจะเอาความเข้มประมาณเท่าไหร่เรามีให้เลือกอยู่2ตัวนั่นก็คือ ลามิน่านะครับและก็ไฮคูแบบเซรามิกนั่นเองนะครับความสว่างความมืดนี่เลือกได้นะไม่ว่าจะเป็น40 60 80% นะครับผมอยากได้แบบไหนเราจัดให้ได้เลยนะ มาดูในส่วนภายในนิดนึงนะครับ ภายในผมต้องบอกว่าวันนี้จับเปลี่ยนสีแบบตัว Ultimate หรือว่าเป็นตัวท็อปนั่นเองนะของปี 2023 ซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าเป็นปี 2022 เนี่ยสีมันจะออกเป็นส้มๆนะครับ แต่ว่านะปี 2023 ก็เปลี่ยนสีใหม่นะ จะเป็นออกสีน้ำตาลกาแฟนะครับผม มันจะออกเป็นน้ำตาลออกกลืนๆหน่อยนิดนึงนะฮะ ก็จะให้ความพรีเมียมความหรูหรา และมากับเจ้าตัวกระจกเนี่ยผมจะเปลี่ยนในส่วนของแผงประตูให้ทั้ง4บานเป็นแบบดำเงา เพราะว่าตัวเดิมจากโรงงานของรุ่น Active เป็นสีดำด้านนะครับ วันนี้เราเปลี่ยนเป็นแบบดำเงาให้ พร้อมกับตัวปิดเปิดนะครับผมด้านในนะฮะอันนี้ ในกรณีใช้กดปิดเปิดเอง แต่ว่าที่ผมเปลี่ยนให้มันจะเป็นแบบว่ากดล็อกปั๊บกระจกพับให้อัตโนมัตินะ มีให้ในรุ่นนี้ตัวท็อปก็ยังไม่มีนะต้องบอกไว้ก่อนเลยนะ หน้าจอเป็นของเดิมนะ จากโรงงานเราไม่ได้เปลี่ยนให้นะฮะซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่ามันเล่นได้อยู่แล้วนะเล่นสามารถเล่น Android Auto Apple CarPlay แต่ว่ามันจะได้ในส่วนของขนาด 7 นิ้วของโรงงานนั่นเองนะครับผมแล้วก็ปุ่ม multifunction ที่มาพร้อมจากโรงงานอยู่แล้วนะภายในก็จะมีประมาณนี้เราไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะฮะไฟตัดหมอกเนี่ยเดี๋ยวพี่ซูมมาดูไฟตัดหมอกให้ผมนิดนึงในส่วนเจ้าไฟตัดหมอกนะ ตัวนี้เราเพิ่มในส่วนตัวปุ่มให้นะครับ กดไปปุ๊บเนี่ยต้องบอกว่ามันมี สัญลักษณ์ไฟโชว์ที่หน้าจอเหมือนกับเจ้าตัวรุ่นท็อปเลยนะ ไม่ใช่ว่าเป็นปุ่มสวิตช์แบบเอามาแปะเฉยนะ เราใส่ให้ built-in ให้อย่างดีเลยอย่างสวยเลยนะครับนะเรามาดูด้านหลังนิดนึงครับพี่ นะฮะ ในส่วนของด้านหลังครับนี่โอ้โหเบาะมันกว้างฮะตัดเย็บมาอย่างสวยเลยนะพรีเมียมเข้ารูปอย่างดีเลยแล้วกันนะครับผม โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายว่ามีอะไรนะ ในรุ่นนี้นะครับ ในส่วนตัวท็อปมีใน Elegant มีนะครับ Ultimate มี Phantom มีนะครับ เพราะนั้น Active ก็ต้องมีด้วยนะ ก็คือเจ้าเซ็นเซอร์นะ ด้านท้ายฟรีๆให้กับคุณลูกค้าเลยนะ ผมให้เซ็นเซอร์ท้ายนะครับ2จุดด้วยกันนะ จากรุ่นเดิมเนี่ยมีแค่กล้องถอยไม่มีเสียงเซ็นเซอร์ วันนี้เราติดเสียงเซ็นเซอร์เข้าไปให้ติดเซ็นเซอร์ถอยเข้าไปให้นะฮะมีภาพด้วยมีเสียงเตือนด้วยนะครับเพราะบางทีบางคนเนี่ยอ่านไม่ถนัดดูภาพนะแต่ถนัดฟังเสียงเซ็นเซอร์ซะมากกว่านะครับ เพราะนั้นผมก็จะติดมาให้คุณลูกค้าเหมือนกันนะครับผมด้านท้ายนะฮะเราก็เหมือนเดิมนะเราไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับผมพร้อมกับของแถมตัวเดิมนะฮะพวกข้อกระจกอะไรต่างๆ ที่มันเป็นของเก่าเนี่ยเราให้คืนลูกค้าเราไม่ได้เก็บของลูกค้าไว้นะครับผม ก็มีประมาณนี้นะฮะในงบเพียง 77,000 บาทนะครับผม ออกรถไม่แพงได้ของแถมต้องถือว่าหล่อคุ้มนะฮะไม่ได้เยอะมากนะครับไม่ได้น้อยมากกำลังพอดีนะครับผมสำหรับคนที่ไม่ต้องการที่จะแต่งรถแบบให้มันเยอะมากเกินไป ใน รุ่นนี้นะครับเซตนี้ผมมองว่าตอบโจทย์นะครับ หล่อดูดีสปอร์ตนะฮะจัดไปครับ 77,000 บาทนะครับ วันนี้ใช้เงินออกรถนะฮะเพียงเท่านี้และผ่อนเพียงเดือนละ 16,400 ถึง 500 บาทเท่านั้นเองนะฮะไม่ได้สูงมากไม่ได้น้อยมากกับเงินดาวน์นะครับผมที่ลูกค้ามีใน rate ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมอ่ะสำหรับท่านไหนสนใจนะฮะก็อย่าลืมติดต่อเซกองทัพได้นะครับผมนะติดต่อทาง เบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะหรือว่า add ไลน์ใต้คลิปนะมาคุยกันมาคุยโปรโมชั่นกันนะฮะแล้วรถตอนนี้เรามีเลยนะไม่ต้องรอด้วยนะครับผมนะสำหรับวันนี้เซลล์กองทัพขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมวันนี้สวัสดีครับ